ทีนี้เรามาฟังเรื่องของกายกระสับกระส่ายแต่ แล้วก็จิตกระสับกระส่าย นะ แล้วก็กายกระสับกระส่ายจิตไม่กระสับกระส่าย เรื่องนี้ก็ท่านนกุลปิตานี้ก็ ท่านก็ไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้าเนาะพระพุทธเจ้าก็จริงๆพระสูตรก็นั่นแหละตามนิชาอ่านเลยนะแต่ปิงปองจะตัดช็อตมาช็อตเด็ดๆมาก็พอเนาะ ก็คือว่า ท่านนกุลปิตาเนี่ยก็คือไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วก็เกิดความปราโมทย์ปีติ ท่านพระสารีบุตรนี่ก็ถามว่า ทำไมท่านผ่องใสจังเลยท่าน ได้อะไรมาเนี่ยเหมือนประมาณนั้นนะท่านนกุลปิตาว่าจะไม่ผ่องใสได้ยังไงก็พระผู้มีพระภาคเนี่ยได้หลั่งอมตะลดข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็เลยล่าเริง หน้าตาผ่องใสมาเลยพระสารีบุตรก็ถามนะ พระสารีบุตรก็ถามว่าพระองค์แสดงธรรมเรื่องอะไรเนี่ยท่านนกุลปิตาก็บอกว่า จิตกระสับกระส่ายกายกระสับกระส่ายแต่จิตไม่กระสับกระส่าย ในพระสูตรน่าจะพูดว่ากายกระสับกระส่าย จิตหาได้กระสับกระส่ายไม่อย่างเงี้ยนะ แล้วพระสารีบุตรก็ถามว่า กายกระสับกระส่ายจิตกระสับกระส่ายนี้เป็นอย่างไรเป็นไฉน และ กายกระสับกระส่ายจิตหาได้กระสับกระส่ายไม่เป็นอย่างไรความหมายก็คือว่ากายกระสับกระส่ายแต่จิตไม่กระสับกระส่ายนั่นแหละเป็นไฉน ท่านนกุลปิตาก็บอกว่า ขอธรรมิกถาเนี้ยจงแจ่มแจ้งแก่พระสารีบุตรเถิด ส่วนข้าพระองค์เนี่ยเมื่อได้ฟังแล้วจะทรงจำไว้แสดงว่าท่านนกุลปิตานี่ก็ไม่ได้เข้าใจธรรมนั้น แต่ก็ยังล่าเริงถึงไม่เข้าใจธรรม นะ มันมีนะคนที่แบบว่าฟังธรรมไม่ได้เข้าใจหรอกแต่ล่าเริงมี เนาะ พระสารีบุตรก็เลยบอกว่า กายกระสับกระส่ายจิตกระสับกระส่ายก็คือการที่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ยไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในคำของพระอริยะไม่ได้รับคำแนะนำของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัพบุรุษ ไม่ฉลาดในคำของสัพบุรุษไม่ได้รับคำแนะนำของสัพบุรุษ ย่อมเห็นรูปโดยความเป็นตนเห็นตนว่ามีรูปเห็นรูปในตนเห็นตนในรูป ย่อมเห็น เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าตัวเลยนะ เห็นวิญญาณโดยความเป็นตนเห็นตนมีวิญญาณเห็นวิญญาณในตนเห็นตนในวิญญาณ เมื่อเขาตั้งอยู่ด้วยความยึดมั่นว่า เราเป็นรูปรูปของเรา เมื่อเขาตั้งอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นรูปรูปของเรา รูปนั้นก็แปรปรวนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไป เมื่อรูปแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปเขาก็โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะ จึงเกิดขึ้น นี้เรียกว่ากายกระสับกระส่ายจิตกระสับกระส่าย คนในห้องทั้ง15ท่านเนาะช่วยกันพิจารณาเนาะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรระหว่างกายกระสับกระส่าย จิตกระสับกระส่ายกับ ทีนี้ต่อมากายกระสับกระส่ายแต่จิตหาได้กระสับกระส่ายไม่นี่ก็คือ อริยสาวก เป็นผู้ได้เห็นพระอริยะ ได้ฉลาดในคำของพระอริยะ ได้รับคำแนะนำของพระอริยะได้เห็นสัพบุรุษ ได้ฉลาดในคำของสัพบุรุษได้รับคำแนะนำของสัพบุรุษ เขาย่อมไม่เห็นรูปโดยความเป็นตนไม่เห็นตนมีรูปไม่เห็นรูปในตนไม่เห็นตนในรูปไม่หมดเลยนะมันจะตรงกันข้ามกัน กับอันตัวนั้นน่ะตัวกายกระสับกระส่ายจิตกระสับกระส่าย เขาไม่เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นตน ไม่เห็นตน มีวิญญาณไม่เห็นวิญญาณในตนไม่เห็นตนในวิญญาณ เมื่อเขาไม่ตั้งอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นรูปรูปของเรา เมื่อเขาไม่ตั้งมั่นอยู่ด้วยความยึดมั่นว่า เราเป็นรูปรูปเป็นของเรา รูปนั้นก็แปรปรวน เป็นอย่างอื่นไป เมื่อรูปแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป เขาก็ไม่โสกะปริเทวะ ไม่ทุกขะ ยาสะเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นแก่เขา นี่คือ กายกระสับกระส่ายแต่จิตไม่กระสับกระส่าย กายในที่นี้หมายถึงหมู่แห่ง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละมันกระสับกระส่ายนะแต่จิตนั้นน่ะไม่กระสับกระส่าย